นะคะ ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้มาร่วมสนทนาธรรมของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเป็นการปฏิบัติบูชาด้วย แล้วก็เป็นการเรียนพระปริยัติศาสนาด้วยนะคะ ก็ ถ้า เพื่อนๆทาง Facebook Trisikkha นะคะ แล้วก็ทาง YouTube ที่ได้ยินเสียงนี้นะคะ ขอเรียนทุกท่านว่า เอ่อทางไลน์กลุ่ม Trisikkha ของเราเนี่ยค่ะ เป็น เป็นคณะลูกศิษย์ของพระอาจารย์สมบัตินันทิโกนะคะ ที่พระอาจารย์ได้นำพวกเราให้เข้าถึงพระรัตนตรัยได้อย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็พระอาจารย์สมบัติได้นำพวกเราหันหน้าเข้าหาพระไตรปิฎก มีพระไตรปิฎกเป็นที่พึ่งในการเรียนพระธรรมคำสอน แล้วก็ปฏิบัติตามพระปริยัติธรรมที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ สะสมปัญญาบารมีสำหรับกรณีที่ยังไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ เวลาเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ยนะคะ เป็นการ เป็นการสะสมปัญญาบารมี เป็นการสะสมบารมีอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากเรียนรู้ปัญญาบารมีแล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะเข้าใจเรื่องของศีล พอเราปฏิบัติศีลนะคะ ก็เป็นศีลบารมีของเราได้ด้วยนะคะ เวลาฟังเรื่องทาน ถ้ากรณีที่ เอ่อ เราให้ทาน ทานนั้นก็เป็นทานบารมีของเรานะคะ เมตตาก็เป็นเมตตาบารมีของเราเวลาเราลงมือปฏิบัตินะคะ เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอนทุกข้อ ไม่มีความเรียกว่า เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ถ้าเกิดพูดในลักษณะเพื่อให้มองให้เห็นภาพนะคะ คือไม่มีอะไรที่จะ ไม่มีอานิสงส์เลยจากการที่เราเรียนรู้พระปริยัติธรรม แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ขณะที่เราเรียนหรือฟังพระธรรมเนี่ย ขณะนั้นเป็นเวลาของ กุศลจิตของเราที่จะเกิดขึ้นค่ะ จะเป็นกุศลจิตที่มาเบียดเบียนอกุศลที่คอยฉวยโอกาสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเสมอนะคะ การฟังพระปริยัติธรรมก็มีหลายระดับนะคะ แล้วก็พระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านพูดนะคะ ท่านบอกว่า หลายเรื่องใช้เวลาสิบปีก็คุ้มค่านะคะ บางเรื่องอาจจะใช้เวลายี่สิบปีก็คุ้มค่า มีอีกคำหนึ่งพระอาจารย์ใช้คำว่าหมื่นปีเลยนะคะ ไอ้ตรงหมื่นปีที่พระอาจารย์พูดเนี่ยหมายถึงว่า สิ่งที่ท่านบรรยายให้กับผู้คนที่ได้ยินได้ฟังเสียงท่านเนี่ยนะคะ ท่านขอว่าให้คิดถึงอริยสัจสี่ให้เป็นในชีวิต เวลาเจอเรื่องราวต่างๆ เราสามารถสงเคราะห์ลงได้ว่า เอาเรื่องที่เราเห็นทางตาเนี่ยนะ ตรงส่วนเนี้ยเป็นทุกขะ เป็นทุกขสัจนะ ส่วนเนี้ยเป็นส่วนของสมุทัยสัจ ส่วนนี้เป็นนิโรธสัจกับมรรคสัจ อันนี้จะไม่มีอยู่ในชีวิตประจำวันทางตาของเรานะคะ เอามีเหมือนกันตอนอ่านพระไตรปิฎก อ่าค่ะ ขออภัยค่ะ ถ้าอ่านพระไตรปิฎกแล้วเนี่ย พระไตรปิฎกจะมีอริยสัจสี่ครบนะคะ ถ้าอ่านถึงเรื่องพระนิพพานก็สงเคราะห์ลงเลย อันนี้เป็นนิ- นิโรธอริยสัจ ส่วน เอ่อ เวลาสนทนาเรื่องของมรรคมีองค์แปด หรือไตรสิกขา หรือวิสุทธิเจ็ด พวกนี้นะคะ เป็นส่วนของมรรคอริยสัจ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสงเคราะห์อริยสัจให้ได้ เราต้องรู้จักว่าอะไรคืออริยสัจข้อไหนนะคะ ถ้าคิดถึงอริยสัจเป็นในชีวิต พระอาจารย์ท่านบอกว่า รออีกหนึ่งหมื่นปีแล้วบรรลุธรรม ก็ยังถือว่าเร็วอะไรทำนองนั้นน่ะนะคะ แต่ถ้าไม่รู้จักอริยสัจสี่เลย แล้วก็จากโลกนี้ไป พระอาจารย์ถือว่า บุคคลผู้นั้นเนี่ย วัฏฏะเนี่ยยืดยาว แล้วก็ทำเหตุที่เป็นเหตุให้เกาะอยู่ในวัฏฏะอย่างเหนียวแน่นต่อไป อาจจะไปเป็นเปรต เป็นอสุรกายนะคะ เป็น เอ่อ อมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นพรหมนะคะ หรือสัตว์นรก หรือสัตว์เดรัจฉาน ก็ถือว่าพลาดโอกาสนะคะ แต่ถ้าเกิดเข้าใจอริยสัจสี่แล้วเนี่ย เป็น เป็นเรื่องของบุญกุศล ชั้นสูงที่มีเฉพาะ ดินแดนของพระพุทธศาสนาเท่านั้นค่ะ แล้วก็ถ้าทุกท่านสังเกตนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ คนฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาเยอะมาก แต่บางท่านก็ติดอยู่แค่ศรัทธานะคะ บางท่านติดอยู่เพียงแค่ศีล บางท่านทั้งตลอดชีวิตก็รู้จักแต่เรื่องของสมาธิ นะคะ บางท่าน เอ่อ ตลอดทั้งชีวิตก็ไปหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องของอภิญญา อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าเป็นผลของการเจริญสมถภาวนานะคะ น้อยคนมากที่จะมาถึงการอบรมเจริญวิปัสสนารู้อริยสัจสี่นะคะ แต่สำหรับคนที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระอาจารย์สมบัตินันทิโกนะคะ ขอบอกเลยว่าทุกท่านเป็นผู้ที่มีปัญญา แล้วก็เป็นผู้ที่มีบุญมาก ซึ่ง สังสารวัฏนั้นเนิ่นนานยาวมากนะคะ การที่เราผันชีวิตมาแล้วก็ได้ยินได้ฟังพระธรรม ที่พระอาจารย์สมบัติบรรยายเนี่ย ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่สุดมากกว่าทาน ศีล การทำสมาธินะคะ ก็ขอให้ทุกท่านตักตวงอริยทรัพย์ตรงนี้ไปให้เต็มที่สุดนะคะ ไปให้ได้มากที่สุด แล้วพระอาจารย์เนี่ยฝากเอาไว้กับทุกคนเลย ถ้าเกิดทุกท่านฟังดีๆ คือท่านขอให้อย่างน้อยเนี่ยเป็นพระโสดาบันให้ได้ก่อนจะจากโลกนี้ไปนะคะ เราจะเป็นได้ยังไง อันที่หนึ่งต้องตั้งความปรารถนาก่อน ต้องตั้งจิตว่าการทำบุญทำกุศลเล็กๆน้อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยเราต้องตั้งจิตไว้เลยว่า ต้องเป็นพระอริยบุคคลให้ได้ในชาตินี้นะคะ เพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าการที่เราจะไปถึงเป้าหมาย อย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิตต้องเกิดจากความคิด เกิดจากความตั้งใจ เกิดจากความปรารถนาที่จะอยากได้สิ่งนั้นก่อนนะคะ อันนี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ว่าทำบุญทำทานอะไรเล็กๆน้อยๆในชีวิตเนี่ย เราต้องคิดถึงการบรรลุธรรมของเรา ว่าสิ่งเนี้ยต้องขอส่งผลให้เราบรรลุธรรมให้ได้ในชาตินี้นะคะ แล้วเราจะจากโลกนี้กันไปด้วยความเป็นพระอริยบุคคล แล้วก็ มีโอกาสก็จะได้เจอกันอีก โดยได้มาสนทนาธรรมกันแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ หัวข้อการสนทนาธรรมของเราเนี่ย เอ่อ คือเรื่องของวิปัสสนาญาณนะคะ มาถึงวิปัสสนาญาณที่ สิบเอ็ด คือสังขารุเปกขาญาณ อันเป็น เอ่อ เป็นเรียกว่า ท่านจะใช้คำว่าวุฒานะคามินี วิปัสสนาญาณ คือหมายความว่ากำลังที่จะ ถึงวุฒานะคือโลกุตระมรรคแล้วนะคะ ด้วยการอบรมเจริญปัญญามาทีละขั้นทีละขั้นว่า ตัวเรานี้ไม่ว่าตัวคนอื่น สัตว์เดรัจฉาน ผีเปรตอสุรกาย สัตว์นรก เทวดา พรหม นะคะ ทั้งหมดล้วนแต่เป็นเพียงนามธรรมกับรูปธรรม เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยมาปรุงแต่งนะคะ โดยเฉพาะปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของกรรมปัจจัยนะคะ กรรมปัจจัย เอ่อ กับเรื่องของเหตุปัจจัยเนี่ย ที่เป็นตัวสมุทัยคือตัวโลภะเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดทุกท่านมีความรู้แล้วเนี่ย ก็จะ สามารถที่จะเพิกถอนความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ จะเริ่มดับตัณหาที่เป็นสมุทัยสัตว์เนี่ย ที่พังคยานขึ้นไปเป็นต้นไปนะคะ ก็จะตัณหาก็จะเริ่มถูกทำลาย ถ้า ถ้าตัณหาไม่ถูกทำลายนะคะ ตัวตัณหานั่นเองนะคะ จะเป็นตัวเย็บกรรมเอาไว้กับวิบาก คือกรรมที่เราทำเอาไว้แล้วเนี่ย นานแสนนานเนี่ย ยังมาให้ผลเป็นปฏิสนธิจิตได้ นั่นก็คือวิบากจิต คือเป็นจิตที่เกิดในภพใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวตัณหาเนี่ย เป็นสิ่งที่ ถ้าเรารู้ว่าตัณหาเนี่ยเป็นสมุทัย อันนี้เป็นปัญญาที่รู้แล้วนะคะ แต่หลายท่านยังไม่รู้นะคะ หลายท่านที่เข้ามาในแวดวงพุทธศาสนาเนี่ยยังไม่รู้จักว่าอริยสัจสี่แต่ละข้อคืออะไร ดังนั้นเบื้องต้นก็คือขอให้ทุกท่านจำองค์ธรรมของอริยสัจสี่ให้แม่นด้วยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ประเชิญนำเข้าสู่การสนทนาวิสุทธิมรรคต่อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณหมอดีแล้วพูดถึงอริยสัจสี่แล้วต่อเลยนิดนึง อ่าถ้าอย่างนั้นนะ อ่างั้นจะช่วยสงเคราะห์หน่อยอ่า เมื่อก่อนตอนแรกที่ผมฟังอาจารย์สมบัติใหม่ๆ ผมก็จะ กลุ้มใจมากงงมากว่า อ่าสงเคราะห์ไม่เป็นอ่ะ เห็นอ่ะเราจะรู้ได้ทำไม่เป็นก็วิตกมากว่า แล้วเรานี่เราจะไปรอดไหมเนี่ยอะไรเรื่องเรื่องธรรมะเนี่ย อ่ะถ้าอย่างนั้นนะขอถามว่า อย่างขณะเนี้ยที่เรากำลังสนทนาธรรมกันเนี่ย เป็นอริยสัจสี่อะไรตรงไหน อ่ะช่วยสงเคราะห์นิดหนึ่งเดี๋ยวเพราะเพราะทุกขณะจะต้องเขาสงเคราะห์ได้ อ่ะโปรดสงเคราะห์นิด
ค่ะ ก็ คัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ ในส่วนของวิสุทธิเจ็ดเนี่ย อันนี้เป็นตัวปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาโดยตรงนะคะ ท่านก็บอกแล้วว่าแยกออกเป็นสิกขาสาม ก็คือ เอ่อ ศีลนิเทศ สมาธินิเทศ แล้วก็ปัญญานิเทศนะคะ วิสุทธิมรรคที่เรากำลังสนทนาเนี่ย ตอนนี้มาสนทนาเรื่องสังขารุเปกขาญาณ ก็เป็นปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินะคะปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเนี่ย ตรงๆเลยเนี่ย คือมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นขณะที่เราสนทนาเรื่องของสังขารุเปกขาญาณตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ ก็เป็นมรรคองค์ที่หนึ่ง ซึ่งมรรคมีองค์แปดเนี่ยค่ะ สัมมาทิฏฐิเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ตัวปัญญาสำคัญที่สุด ขณะที่เราสนทนาวิสุทธิมรรคสรุปว่าเรากำลังอบรมโลกิยะ มรรคสัจค่ะ แล้ว ถ้าทุกท่านเวลาเราอบรมมรรค เอ่อ สนทนาเรื่องสังขารุเปกขาญาณใช่ไหมคะ เป็นมรรคสัจ แต่เราไม่ได้ทิ้งทุกขสัจเลย เพราะว่าในคัมภีร์วิสุทธิมรรคจะสอนเราตลอดว่าให้เราแยกตัวเราเนี่ยออกเป็นห้าขันธ์นะ รูปขันธ์นั้นสุญญตา นะคะ ว่างเปล่าจากความเที่ยง ความสุข ความงาม ความยั่งยืนนะคะ เวทนาขันธ์ก็เป็นสุญญตาด้วยนะคะ สุญญตาโดยเงื่อนสอง เงื่อนสี่ เงื่อนสิบสอง เงื่อนสี่สิบสอง โตสี่สิบสองเนี่ยนะคะ นั่นคือเราก็กำลังทำความรู้จักมรรค มรรคสัจด้วยค่ะ เหมือนอย่างวันนี้ที่หนูโพสต์ลงไปในไลน์นะคะ จาก เอ่อ วิภังคปกรณ์อรรถกถาท่านก็อธิบายว่า ทุกขสัจเนี่ย เป็น เป็นมรรคารมณ์นะคะของ มรรคสัจ ในขณะแห่งการบรรลุธรรม นะคะคือหมายในขณะแห่งการอบรมเจริญมรรคเนี่ยมีทุกขอริยสัจเนี่ยเป็นอารมณ์ก็คือตอนนี้แหละค่ะโลกียมรรคที่เรากำลังสนทนาสังขารุเปกขาญาณเนี่ยก็มีมีทุกขสัจเป็นอารมณ์ก็คือมีอุปาทานขันธ์ห้านั่นเองเป็นอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นวิสุทธิมรรคหรือโลกียะ โลกียมรรคเนี่ยค่ะเรากำลังพิจารณาตีให้แตกเกี่ยวกับทุกขสัจมองทุกแง่ทุกมุมนะคะสมมุติทุกขสัจเนี่ยคือก้อนโลกหนึ่งโลกหนึ่งหนึ่งก้อนนะคะลูกโลกหนึ่งโลก วิวิปัสสนาแต่ละระดับที่เป็นระดับโลกียะเนี่ยคือการส่องเข้าไปทุกมุมค่ะ เดินไปรอบๆท่านจะใช้คำว่า ใช้สัมมาสังกัปปะตัววิตักกะเนี่ย หมุนพลิกลูกโลกไปมานะคะดูซิว่าเออด้านนี้มันมีอเมริกานะพลิกมาอีกด้านหนึ่งเป็นญี่ปุ่นนะขั้วโลกเหนือมีน้ำแข็งเยอะส่วนใหญ่เป็นน้ำสามส่วนเป็นแผ่นดินหนึ่งส่วนนะอ๋อลูกโลกเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวพลิกลูกโลกกลับไปกลับมาคือสัมมาสังกัปปะคือตัววิตักกะ นะคะเราจะวิตักกะได้ยังไงสุตตมยญาณต้องแม่นก็เนี่ยแหละค่ะเรากำลังทำเหตุกันอยู่ก็คือเรียนวิสุทธิมรรคเพื่อให้จำเนื้อความได้ท่านสอนยังไงตอนนี้เราก็จำไปก่อนค่ะ แล้วพอว่างเราก็ไปตึกนึกถึงนะคะ อันนี้ก่อนจะไปถึงไปถึงมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยก็จะต้องช่ำชองในเรื่องความจริงของทุกขสัจก่อน นะคะเนี่ยก็สงเคราะห์ลงอริยสัจสี่แบบนี้แล้วก็เรากำลังเดินทางไปหานิโรธสัจอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งเดี๋ยววิปัสสนาญาณถัดๆไปท่านก็จะพาเราไปพบกับนิโรธอริยสัจคือพระนิพพาน แล้วก็โลกุตระมรรคในขณะนั้นก็จะ เปลี่ยนนะคะ ตัว เอ่อตอนนี้เรากำลังอยู่โลกิยมรรคใช่ไหมคะพอไปเจอพระนิพพานเสร็จปั๊บเนี่ย ตรงตรงมรรคเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นโลกุตระทันทีจากโลกิยะก็เป็นโลกุตระทันที ส่วนสมุทัยนั้น ถูกกากบาททิ้งถูกบั่นทอนอารมณ์ทุกครั้งที่เรากำลังอบรม เจริญภังคานุปัสสนาเป็นต้นไปค่ะ คือถ้าเอาตามระดับเบื้องสูงเลยนะคะวิปัสสนาจริงๆเนี่ยนับเอาตั้งแต่ภังคญาณคือวิปัสสนาญาณที่ห้าเป็นต้นไปอันนี้จะเป็นครูบาอาจารย์ที่แบบ เจาะลึกว่าปหานปริญญาเริ่มที่ไหน ปหานปริญญาเริ่มที่ภังคญาณขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้นี่เราก็อยู่ในอริยสัจสี่ตลอดค่ะพี่ภาคิน ไม่ทราบว่าพอพอได้ไหมคะ ตอบแบบนี้
เนี่ยก็ก็ใช่ อย่างขณะเนี้ยที่เรากำลัง สนทนาธรรมกันเนี่ย ก็คือเราเรามุ่ง ใจเราเออถ้าเรา เข้าใจถึงเอ่อจะมุ่งพระนิพพาน นี่เรากำลังดำเนินมรรคมีองค์แปดในขณะที่สนทนาธรรมคือเราก็กำลังปรับสัมมาทิฏฐิกันอยู่ อ่าเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะว่าเราเรามุ่งพระนิพพาน สัมมาสังกัปปะเราจดไปเรื่องอะไรเนี่ยตอนนี้เรากำลังจดเรื่องสังขารุเบกขาญาณเพื่อรู้ อืมขณะนั้นเราก็มีสัมมาสติด้วย สัมมาสติ ก็คือเราเอ่อมีสติระลึกถึงอ่า สิ่งที่เรากำลังพูดธรรมะอืมใช่ไหมก็เป็นสัมมาสติสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาสติ อืมแต่จะเรียกว่าเรามีสัมมาสมาธิไหมก็ก็มี มีโดย ยังไงอะคณิกะสัมมาสมาธิก็พอได้ แต่จริงๆอะท่านจะมุ่งมุ่งถึงธรรมะ ธรรมสมถะมากกว่าตรงนั้น อืม ใช่อย่างเงี้ยใช่ไหมก็ก็อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลถ้าคนยังไม่เข้าใจ เหมือนผมสมัยแรกก็จะวิตกมาก อ่า เพราะว่า ต้องท่องไว้ก่อนว่าทุกข์เนี่ยมันอะไรมั่ง ทุกขสัจเนี่ยทุกขสัจก็ถ้าโดยใน อ่า ในสุตตันตนัย ก็อุปทานขันธ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าเนี่ยมันก็คือทั้งนั้นแหละ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็ยึดหมดเลยเราอะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยกเว้นโลกุตระ ก็แยกออกไปเลย โลกุตระคือเมื่อไหร่ที่มีอนิพพานมาลงก็คือมรรคผลนิพพาน อ่าถ้าถ้าอย่างนั้นนอกเหนือจากนั้นคือทุกข์ แยกโลกุตระ ไปแล้วก็เหลือคือทุกข์ ยึดหมด ทุกขสัจเนี่ย อืมทุกขสัจ ถามว่าบ้าน ช่อง รถลาเนี่ยเราก็ยึดหมดของเรา กลับมาที่ในตัวเรา ซึ่งท่านจะเน้นมากกว่าทางอริยสัจเนี่ย เน้นใน กายยาวาหนาคืบอะไรเนี่ย อืม ตัวตัวตนเนี่ย เนี่ยก็ทั้งนั้นนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยทุกขสัจสมุทัยสัจก็ง่าย อะไรที่ทำให้เกิด ทุกขสัจ ก็สมุทัย นี่หมายถึงในในคนสัตว์นะ อืม ใช่ไหม สมุทัยในอดีตทำให้เกิดทุกข์ในปัจจุบัน แล้วที่ถ้ายังมีสมุทัยในปัจจุบันก็จะไปทำให้เกิดทุกข์ในอนาคตอีก มรรคก็ดำเนินไป คิดถึงพระนิพพานแล้วก็มุ่งไปให้ถูกต้องตามทำนอง ธรรมะเมื่อไหร่ที่เจริญสมถะวิปัสสนานั่นก็คือคุณเริ่มเจริญก็มรรคก็ไปเรื่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆ ภพต่อภพชาติต่อชาติแล้วก็คงไม่เสร็จการงานที่ไม่เสร็จภายในเร็ววัน สะ สมไปแน่นอนอยู่แล้วอืม อ่ะโอเค ใครมีอะไรสงสัยหรือยังไงก็คุยกันได้ ครับ
เชิญอาจารย์ประเชิญค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ ก็จริง เรื่องการสงเคราะห์อริยสัจนี่ก็ ถ้าท่านใดฟัง คำบรรยายพระอาจารย์สมบัติในสติปัฏฐานสูตร ท่านก็จะมีการ สงเคราะห์ ในแต่ละบัพพะลงอริยสัจทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตรงนั้นก็จะมีรายละเอียดที่ที่ว่า แยกออกไปเป็นเป็นแต่ละบัพพะนะครับ เช่นลมหายใจ ก็เป็น เป็นทุกขสัจนะครับ คือมันเนื่องกับร่างกายเนื่องกับ ขันธ์ห้านี่นะครับ ก็เป็นทุกข์ ตัณหาในกาลก่อน ก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นสมุทัย ส่วน มรรคอนิโรธะนะครับ ก็คือความไม่เป็นไปของ ของ ของทุกข์และสมุทัย แล้วก็มรรคก็คือ ตัวที่เป็น เป็นข้อปฏิบัติที่ ให้ถึงพระนิพพานนะครับ เพื่อละทุกข์ ละสมุทัยรู้ทุกข์ละสมุทัยแล้วก็ทำนิโรธให้แจ้งอันนั้นเป็นมรรค ก็ใน อรรถกถาที่ท่านกล่าวถึง การ ที่ว่าเป็นทางออกของ ภิกษุ ผู้ที่รู้ลมหายใจเป็นต้นนะครับ เป็นทางออกจากทุกข์ของภิกษุรูปหนึ่งตั้งแต่อานาปานะเป็นต้นนะครับ ท่านก็จะมีสงเคราะห์อย่างนี้นะครับ ซึ่ง ก็ ถ้าเข้าใจแล้วมันมัน สามารถที่จะ ค่อยๆสงเคราะห์ไป มันลงในรายละเอียดได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับใน ในสติปัฏฐาน ซึ่ง ถ้าท่านใดที่ได้ศึกษาในเรื่องของพระอภิธรรมมา อันนั้นก็ก็มีตัวเลขมีรายละเอียดเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้า ถ้าโดยนัยยะของพระสูตรก็มีเยอะนะครับ อย่างทุกขสัจเนี่ย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ตรงนี้โดยโดยนัยยะของ ของทวารทั้งหก อันนี้เป็นเป็นทุกขสัจแน่นอนนะครับ แต่ว่า ตัว ตัณหาที่เป็นเหตุให้เกิด สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็เป็น สมุทัย ความไม่เป็นไปทั้งทุกข์และสมุทัยเป็นนิโรธ แล้วก็ข้อปฏิบัติที่ รู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเป็นมรรค ก็จะมีการสงเคราะห์ โดยในของ สติปัฏฐานสูตรท่านก็มีมีพูดถึง แต่ละบทพระเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ใช่มีเพียงแค่สติปัฏฐานสูตรเท่านั้นนะครับใน ในพระสูตรทั้งหลายอรรถกถาเนี่ยตอนท้ายท่านก็จะจะมีการ สงเคราะห์ธรรมะว่า ตรัส ในสัจจะข้อไหนนะครับ ตรัสทุกขสัจ บางบางพระสูตรนะครับตรัสทุกขสัจ ตรัสโลกิยะ ก็เนื่องกับทุกขสมุทัยนะครับแต่บางพระสูตรนั้นก็มี คละกันทั้งทุก โลกิยะแล้วก็โลกุตระนะครับทุกสมุทัยนิโรธมรรค ก็แสดง เป็นการแสดงประกาศสัจจะทั้งสี่ก็มีในบางพระสูตรนะครับ แต่บางพระสูตรก็ประกาศโลกุตระอย่างเดียว แต่ก็ให้ทราบนะครับว่าที่นั้นก็ต้อง เป็นอันแสดง สัจจะอื่นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะนั้นจริงๆ ในในจุดหมาย ที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธนี่นะครับซึ่งพระอาจารย์สมบัติท่านก็ย้ำอยู่เสมอนะครับว่า จะต้อง มีจุดหมายตรงนี้คือรู้แจ้งอริยสัจ ไม่งั้นก็ มันจะผิด เรียกว่า มันจะไม่ตรงตามคำสอนนะครับถ้าศึกษาหรือ มีการ เรียนโดย ไม่ใช่เพื่อการรู้แจ้งอริยสัจเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ว่าบางครั้งอาจจะเป็น เป็นไป กับกิเลสกับอกุศล เป็นปริยัติที่มีโทษเป็นปฏิบัติที่ไม่ตรงตามคำสอน อันนั้นก็ ก็เป็นการชี้ให้เห็นถึงว่ามัน มัน ไม่เป็นไปตาม อริยสัจทั้งสี่นี่ก็จะจะเท่ากับเป็นการผิดทางนะครับ ซึ่งบางท่านก็ว่ามันมันสูงเกินไป แต่ จริงๆแล้วก็ ถ้าตั้งตั้งสูงไว้นะครับจะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตั้งสูงไว้ก่อนคือคือเป็น เบนเข็มทิศหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยสูง ส่วนจะได้หรือไม่ได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเป้าหมายต้อง ตรงต้องชัด จึงจะ ไปถึงได้ครับ อันนี้ก็เพิ่มเติม แบ่งปันเพิ่มเติมที่เมื่อสักครู่ที่มีมีการ สนทนากันในเรื่องของการ การ จำแนกสัจจะ ซึ่งในชีวิตประจำวันก็สามารถที่จะ ค่อยๆลงได้นะครับ หรือแม้แต่ ในเรื่องของสิกขาสามนี่นะครับก็ก็ลงได้ในในชีวิตประจำวันที่ ที่เป็นไปในทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่นะครับถ้า ถ้า มีความรู้มีความเข้าใจใน ในพระธรรมคำสอน ก็สามารถที่จะ น้อมไป ให้เป็นศีล ให้เป็น สมาธิหรือสมถะ หรือวิปัสสนาได้นะครับถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะน้อมไปได้เช่นกัน อยู่ที่การมนสิการอยู่ที่การน้อมไปนะครับ ประเด็นนี้ยัง มีท่านใดจะสนทนาไหมครับเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ในเรื่องของ สัจจะทั้งสี่เชิญหมอครับ
หนูเพิ่มเติมนิดเดียวนะคะ ก็คือฟังพระอาจารย์สมบัติมาวันนี้เป็นวรรคทองจริงๆ ควรค่าแก่การจดจำนะคะ พระอาจารย์บอกว่า ตัวโทสะเนี่ยกับตัวปัญญาเนี่ย เจตสิกสองตัวเนี้ย ทำลายอารมณ์ นะคะ ทำลายอารมณ์ ทำร้ายอารมณ์นะคะ หมายถึงอารมณปัจจัยนะคะ แต่ต่างกันตรงที่ว่าตัวโทสะเจตสิกนั้น ทำร้าย จุดที่ตัวเองเกิดด้วย คือหัวใจนะคะ คือหัตถยวัตถุ มันทำลาย เอ่อ รูป รูป นะคะ วัตถุรูป เอ่อ พี่วิไลค่ะ รบกวนปิดไมค์ด้วยค่ะ เสียง เสียงสะท้อนเข้ามา ขอบพระคุณค่ะ แต่ปัญญานั้น ทำร้ายวัฏฏะ ปัญญาทุกขณะที่เกิดขึ้นเนี่ย ทำร้ายเหมือนกันค่ะ แต่ทำร้ายทำลายวัฏฏะที่กำลังจะเรียกว่า ต่องอกให้ยืดยาวออกไป พอปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการตัดวัฏฏะแล้วนะคะ เป็นการที่จะ เตรียมเขย่าวัฏทุกข์แล้วให้มันสั้นลงเตรียมทำลายแล้วนะคะ ทันทีที่เป็นพระโสดาบันบุคคลเนี่ย โลกุตระมรรคเกิดอะ วัฏฏะจะเหลือในกามภพอีกไม่เกินเจ็ดชาติ นะคะ ไม่เกินเจ็ดชาติ เฉพาะชาตินี้ก็แย่แล้วใช่ไหมคะ คือในกามสุคติภูมิเนี่ยก็คือโลกมนุษย์กับสวรรค์ แย่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราเห็นเนี่ย ทุก ทุกที่เกิดในชาตินี้ ทุกในการหาอาหารเป็นมูล ทุกที่เกิดในชาตินี้ก็มองดูแล้วกันนะนะคะ แต่ละวันที่ผ่านมามัน มันน่าอยู่ไหมคะเนี่ย เจอโควิดเจออะไรเข้าไปนะคะ อากาศก็ร้อนขึ้นทุกทีทุกที ถ้าเรามาเกิดอีกอ่ะ ไม่เกินเจ็ดชาติอะ คิดว่าจะอยู่ได้ไหมคะ หนู หนูคิดว่ามันไม่น่าอยู่แล้วนะ บนโลกมนุษย์นี้ เงินทองก็หายาก อาหารก็อันตรายไปหมดแล้วนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวก็ คือ คือชีวิตอยู่ด้วยความลำบากนะคะ อากาศก็ไม่ดี พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มานะคะ ตอนนี้ก็ขมุกขมัวไปทั่วอีกแล้วนะคะ ทั้งๆที่ฝนเพิ่ง เพิ่งตกมาได้สองวันเนี่ยนะคะ แต่ถ้ามีปัญญาเกิดขึ้นเนี่ย ปัญญาทำลายวัฏฏะ มันคุ้มมากจริงๆนะคะ แล้วก็อยากให้ตั้งความปรารถนาว่าอย่ามาบนโลกใบนี้เลยค่ะ ไปไปข้างบนดีกว่านะคะ แต่ว่าข้างบนเนี่ย สวรรค์เนี่ยจะมีอยู่ชั้นหนึ่งน่ากลัวมากเลย วันนี้ตามองเห็นในพระไตรปิฎกนะคะ สะดุ้งเฮือกเลยค่ะ คือ คือสวรรค์ชั้นที่หกนะคะ เป็นชั้นของมารนะคะ ต้องตั้งจิตว่าอย่าไปตรงนั้นนะคะ คือเทวปุตตมารเนี่ย คือสวรรค์ชั้นที่หกจะอยู่ที่นั่นนะคะ อันนี้ในพระไตรปิฎกบอกไว้ แล้วก็วรรคทองอย่างที่หนูฝากก็คือว่า โทสะกับปัญญาเนี่ย เป็นตัวทำลายอารมณ์ เป็นตัวทำร้ายอารมณ์ แต่ต่าง